ฮัลโหลจ้า เฮ้อโควิดอีกแล้วนะจ๊ะ ยังไม่หายนะจ๊ะ <laughs> โควิดนี่มันไม่ดีจริงๆเลย มันทำให้น็อกเอาท์ไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือวันคืนก่อนนะก็คือนอนหลับนอนไม่ได้เลย แล้วมาคืนที่สองนี่ก็คือกินยาไปแล้วก็เลยหลับได้นะจ๊ะ ก็เลยคือไม่ได้ไปทำงานเลยนะคะ วันนี้แม่ก็เลยว่าจะทำข้าวต้มกิน เพราะว่ามันไม่ไหวจะเคลียร์ อยากกินอุ่นๆ ข้าวต้มปลาแซลมอน ลูกสาวกินข้าวต้มหมูไป แม่ก็จะกินปลาแซลมอน นี่คือตอกไข่ทำไข่เจียวค่ะ ทำไข่เจียวกินกับข้าวต้มนะคะ เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ก็เลยเออ ทำไข่เจียวดีกว่า แล้วลูกสาวคือชอบกินไข่เมานะคะ ก็เลยเออเมนูไข่เจียวเสริมไปหน่อยนึงนะคะ อาหารเมนูยามเช้าค่ะ อันนี้คือน้ำขิงค่ะ พอกลับมาก็อย่างที่บอกคือเป็นหวัดแล้วก็เป็นโควิด ก็คือโควิดก็คือไข้หวัดเลยค่ะ เมื่อคืนหายใจไม่ออกเลย ก็คือเนี่ยน้ำขิง อยู่เมืองฝรั่งนี่อู้ตามซื่อนะคะ เขาบ่ค่อยมียาให้หรอก เขาคือกินแบบว่า กินน้ำกินอะไรเงี้ยค่ะ ที่มันแบบว่า มันจะบรรเทาอาการไปแล้วมันจะหายไปเองอะไรเงี้ย ไวรัส เออ เปิ้นก็บ่ค่อยให้กินอะไร แม่ก็กินน้ำ เฮา เฮามีก็คือน้ำขิง ฮันนี่ แต่นี่คือเจอคือ ฮันนี่หมด ก็เลยบ่ได้กินฮันนี่นะคะ ก็เลยนี่ น้ำขิง กินข้าวค่ะ กินข้าว มีน้ำพริก น้ำพริกอะไรก็ไม่รู้ น้ำพริก น้ำพริกกุ้งเสียบ <coughs> ไข่เจียว ทอดตะกี้ อันนี้ก็คือต้มของป้าอ้อย เปิดเอาหื้อหมา ต้ม ต้มอย่างก็ของห้อง
ต้มจืด
ปัจจัย ต้มผักดอง เออ ต้มผักดอง แล้วก็ กาเล็ก กาเล็กหมู โพก โพกของห้องอย่างก็ โพกกระเทียมอะค่ะ คือมัน มันคันจมูกมาก ก็เลยอยากกินเผ็ด แล้วก็เลยกินแบบนี้ นี่ซื้อมาจากที่ไทยนะคะ น้ำพริกกุ้งเสียบ เพราะวันนั้นที่ไปภูเก็ตมาก็เลยซื้อมา เอาแก้วกินเลยลูก อืม ไข่เจียว เสียงดังข้างบ้านเขาเนี่ยยังหุยเขาน่าจะทำบ้านน่ะ คิดว่านะ พริกกุ้งเสียบ พูดถึงน้ำพริกกุ้งเสียบเนี่ยเปิ่นเฮ้ยกุ้งเยอะๆนะคะ เฮ้ยกุ้งเยอะมาก เดี๋ยวปิดปิดประตูก่อน มาบ้านก็จะเงียบๆหน่อย กลับไปบ้านเฮานี่คิดถึงนิวซีแลนด์เลยนะ <laughs> มีความรู้สึกว่าอยู่นิวซีแลนด์แล้วมัน slow life พอไปอยู่บ้านเฮานี่ก็คือแบบ แต่อยู่ได้นะคะแต่ว่า เฮาติดตีอยู่ที่นี่มากกว่านะ กินข้าวต้องยกแข้งยกขา สบายหน่อย เดี๋ยวบ้านเฮานี่ดูลำบากเยอะ อืม อืมมันแข็งนะ ไม่ได้เอาแซลมอนมากินสักคำ เข้านัก <coughs> บางเตี่ยยังแม่ไปพัทยากับนี่เนาะ <coughs> เห็นคนเฒ่าเป็นอย่าง แล้วก็อินดูอินดู เหมือนคนพเนจรเลยนะ กลับมาว่าจะไปทำงาน ไปทำไม่ได้ <laughs> เป็นโควิด ลูกก็ต้องอยู่บ้านผัวก็อยู่บ้าน เมื่อวานนี่คือมันมีอาการนะคะกลับมาคือมันมีอาการอย่างเลย ก็คือมีอาการแหละแบบคันคอ แต่พอวันนี้นี่ก็คือแต่คืนนี่คือนอนคือนอนมาได้เลยเพราะว่ามันมันกัดดังมันหายใจไม่ออก ตื่นมาน้ำมูกน้ำตาไหลหมดเลย ตัวเวลาหัวหน้าละ พี่อ้อยเปิดกับไม่น้ำใจน้ำใจ พอกลับมาถึงตอนเย็น มันไม่เข้ากินไปเอาเข้ามือกิน ตอนแรกคือว่าจะโทรไปหาไปไปสั่งอาหารกิน เพราะว่าเป็นทำอาหารขายที่โรงงาน กลับมากับค่ำละก็เลยว่าจะสั่งอาหารเป็นมากิน มันไม่ได้ทำกับข้าวไปเอาอาหารมาให้ นี่เราเขาเรียกกัลยาณมิตรที่ดี ซื้อสบู่อิงออนมาฝากนาง นางอยากได้สบู่อิงออน ก็เลยซื้อมาฝาก แล้วก็ปั่นน้ำพริกเนี่ย คือแกไปอีกสองกระปุกเพราะแม่ไม่ได้ซื้อมาเยอะ มีใครหมดเนี่ยนะ
อิ่มแล้ว
อิ่มละหมูอีละวันนี้ วันนี้แบบว่า ตาเตอเปิดแทบจะไม่ขึ้น ไปจ้ะบ๊ายบาย
อันนี้คือเทศบาลนะคะเป็นมาตัดต้นไม้ข้างทาง เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็บดไปเลยนะคะเนี่ยแม่ก็กำลังหันนี่มาอยู่หลายปีก็กำลังหันเป็นยากกันแบบนี้ ครั้งแรก เพิ่นมาตัดแล้วเพิ่นก็บดต้นไม้ไปเลยล่ะเห็นสามีบอกว่าเก๊าไม้นี่นะคะเพิ่นเอาไปแปลงปุ๋ยนะคะ ไว้ลงดินอะไรประมาณเนี้ย พอดีวันนี้เพิ่นได้มาทำให้หันเนาะค่ะ โอเคจ้าวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า